มาสองโลมาส่งตู้
เป็นแม่ค้ากะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอยู่เลยเนาะ
เอาเนาะเพื่อสิได้ลองมีสูตรของตัวเองวะ
เอาเพื่อสิได้ลองก็คือนี่นะนี่
ใช้เอาให้
อาชีพ
อ่า
เออ
คนใหญ่
สี่สิบแปดดอน
อ่าหลายเติบ
อ๋อเตอ ได้กินเค้กได้เลย
สี่แปดแล้วปะ เห็น
สี่
ต่าง
บอกกับบอก
สิบแปดดอน
ประเทศ
เอาเพิ่น
ห้าห้าสิบดอนกระด้านหนึ่ง
วันนี้เท่าไหร่สี่สิบแปด
สี่สิบแปดก็นั่นแหละประมาณล้านนั่นแหละ
เก้าห้าสิบติ ได้สองหลอดนึงติ
ราคาห้าหกแสนกว่าเลย
สรุปมาอวดของแพงบ่ดิ
เออ แม่นะ
ยังจ่อยปะ อ่า ของหวานจะเป็นของฉกนี่นะ
ยัง
อันนั้นหอยน้องเตอเพิ่นเฮ็ดขนมอีก
ให้ขนมข้าวปาดติ
มันสำปะหลังของนี่นี่
โอ้ยมาอีกแล้วข่อยเมาได้นี่ข่อยกินในมันข่อยเมาได้
เพิ่นเอามาแต่ฝั่งไทยผู้ใดพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
ลูกได้มันหาไม่ใช่นะ
อ้าวเปิดฟังมากกันเลยอะไรมา
บ่นั่นเด้อกูเด้อบ่ใส่เด้อมัน
มาตะเนาะ อ้าว
ใส่ยัง ใส่กับ
เปิดคลิปเปิดภาพออกมากะปลาลุงเอ้ยเนาะ
ใส่ใส่เดียวติ ไม่ใช่บ่ได้เสียบาหยาบขนาดนั้น
ไปซื้อมาอีกแล้วอัน
บ่ได้ว่าเสียดอกหมู่กิน
เอ็นเพิ่นนี่
กินกันแน่กันหยาบแล้วเนาะเอ็นวะ
เอาเข้าใจกันอยู่ยามเย็นติ
บ่
เออก็ว่าอยู่ยามเอ็น
เมื่อวานนี่ไปใส่อันหยัง กาบหุง
กำหุ้งเฮ้ย
ละลายในปาก
ละลายในปากยังย่างมันก็บ่อยากอยู่ไหมที่มันเปื่อยมันเป็นชิ้น
มื้อนี้ จะว่าหาใส่หลายจักเนาะ หรือว่าแนวใด
ก็มันเป็นชิ้นในนาวันมันมีเอ็น
มันบ่แม่นน้ำหยวงติ วันนี้เอามาใหม่เนาะทางแม่อินเตอร์เพิ่นไป ตลาดแต่เช้าพวกพี่น้องนะคะกำลังสิมาเนาะ มาฮอดกะ
ให้จอยยังมาพี่ว่าจอย
จัดการเลย
เอ้ยเจ้าใส่บ่ เอาให้ได้จ้ะ
เออ
เดี๋ยวสิดอกมันให้สิดอก มาได้จ้าเนาะ
เอาก็เฮ็ดอย่างหนึ่งก่อนนะเนาะ
ปลาดอกก็ได้
เอาเฮ็ดอย่างหนึ่งก่อนบ่ซะ
ดอกมันก็บ่ได้นั่งนั่งก่อน
มามาซะมามา
มันฮะปลาดอก
เพิ่นอยากอัน
นั่งท่า
เฮ็ดหลายอย่างเองนะอันนี้เมนูหลายนั่นนี่
ช่วยกัน
อ่ะมา
มาดิ
เฮ็ด คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม
มาย่างมาจาม
่นเฮ็ดคือเก่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
เพิ่นก็มาเฮ็ดขนมอีก
วันความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะ เลิกกันปลาทอดใส่ปลาแล้ว อืม
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อย่ายอมแพ้เลย ไปดีเด้อ อย่ายอมแพ้ง่ายเลยถึงสิขายบ่ได้ก็อย่าพายอมแพ้เนาะ ไอ้เจ้าคำโตเนาะ
อะ
สิขายเองบ่ได้ก็บ่ยอมแพ้เนาะบ่น่ะไปจับโตจ้ะ
ยานะค่ะโอ้ยจำรถอะไร นี่ให้โลกมันบ่เออดอกมันนะ ที่เฮ็ดพร้อมกันหลายอย่างแท้ ว่าแต่ขายบ่ดี
เออ อืม
ว่าแต่ขายบ่ได้
หาแนวใหม่ๆแล้วขายบ่ดีกันเนาะบ่พายอมแพ้ว่าอยู่
เมื่อวานเฮ็ดผิดสูตรคือวานนี้อีกเด้อเนาะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาทุนจนบ่มีติ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
จนบ่มีเงินลงของว่ะ ผมมีทุนมาลงของเลย
เฮ็ดไปเฮ็ดมาทุนหายกำไรหมดว่ะ โอ้ยมันยังอันนี้
ตื่นแน่ติ
ทุนเฮียกำไรหาย เฮียไปทางไหน โอ้ยมาหยังอันนี้มึงเนี่ยหมดรูปมาเลย
ถามจ้าตื่นบ่
เป็นยังหรอ ข่อยเขากินมันในได้บ่
มันทันได้สุก
นั่นได้ชุบลูกละ
มีอันดอกบ่มาหุงนะ
ถ้ามีอะไร
มีแต่มีดดิ
ก็กินอันใดอันว่า อันเดืองนั่นเด้
หึ
น่ะน่ะอันเสร็จนะอันนั้นสิออกแล้ว
อ้าวเจ้า
เอามีดบ่ดอก
คอยกำลังขั้นสมพักแหละนางคอยว่าจะไปหาพื้นได้ตาว่าแม่ได้นั่งโทรมา
เด้อ เอายังลูกไปเอาพวกให้แม่ไป
เอาสิขาดหมอนั่นไว้กะพาไปได้นะมันสิตื่นเป็นเว้นอีกได้
ถ้าอัน ถ้ามีอันงาน แบบที่จังได้มาช่วยแล้วอะกันว่าย่างชื่อกับเพิ่นบ่ได้มาเฮาก็เมื่อวานนี้ก็
เออ
เสียช่วยเราได้ก็ได้กับเมื่อ ย่างเอง
เฮ้ย
เสียขนมอีกเด้
เฮ็ดนี่ดีเด้อ ว่าอยู่บ่ยอมแพ้ว่าอยู่
เฮ็ดแบบละลายในปากเด้อ
ขายดีขายดีดิ
ผู้ผู้กินกากินจนอ้วนวะ
เนาะชิมดิ
ผู้ชิมน่ะ
ผู้ชิมก็ชิมจนอ้วนเนี่ยเชื่อว่าปะ
อ้วนปานนี้ได้เนาะ
อันจากที่ว่ารถขบวนมาแต่เฮิงบ่
ไอ้หมุนมาแล้วลูกข่อยก็ได้
คุณได้แก้วน้อยนี่
แล้วหมุนมายังลูก
มาเบิ่งจิล่ะ
ฮะไปเฮ็ดหยัง
มาเบิ่งบ่
ไปกินหยังลูก
หนึ่งเบิดลูกบ่นี่
อ่าอันใดใหญ่ก็ผ่านเอา
เป็นหยังป่าเป็นหยัง
ก็เป็นยังแน่มึงไงถึงดึงอยู่
คือหยอด ปวดท้ายจ้ะ
รู้บ่ลูกมาหอมแก้มแหน่ไหม
นั่นแหละ
แก้มแน่
ปะเตอร์ท่าสีเล็บกะงามบ่เฮ้อกะถามมาอีกงามบ่ก็ยังเฮ้อ
แต่มันบ่งามเนาะลูกสิให้ว่าบ่งามบ่ใส่ใส่ลูก
เอาดินกับเอาเด็บได้
มันออกแล้วว่าเตอร์เล็บมึงน่ะ
เออมันเจ็บได้ดินมันเด็บใหญ่กว่า
ออกไป นะ
กินยังหัน
เด็บใหญ่กว่า
จะ
เล็บให้กวน อันยัง
เล็บน่ะใหญ่กว่าเล็บของเขาอีกแต่ก็เจ็บบัด
หวานวะ
เล็บให้กลัว
หายลูกเด้อแม่ช่วยเล่นนี่เด้อมาลูกค้ามาซื้อเด้อ
หักกลัวให้กว มันสิมาใส่เล็บน้อยๆโอ้
มาลูกค้ามาได้นี่
ยมันบ่เข้าแนวมัน
เลือดใจถึงมาถึงเล็บแล้วไหมจ๊ะ
ว้าวแม่เฮ้ยไปแล้วเฮ้ย มาพี่ลูกหลานมา
เออไปเป็นคนเออ
เนี่ยมันม่วงสิบ่
ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้ว
ไป ไปแม่พาไปก่อนไป
เนี่ยมันสีนี่ได้งาม เอาปนกันบ่
เออ แล้วใครสิแยกเองดอก
อย่าว่าอย่าว่าจะได้สีม่วง เห็ดไข่อันขนมไข่เต้าอีกเดี๋ยวบ่
อืมของไข่เจ้า ม่วงของแท้แล้วมันนี่
อ่ะ
บ่แม่นม่วงเช่นบ่สมมุติน่ะ แม่นตัวนี้บ่
ม่วงนั่นแหละมันตัวน่าจะ
นี่จะมาบ่คือกันบ่ซะ
นี่กันนะเอาให้ได้เด้ออันนั้นน่ะ
เบิ่งค่ะเบิ่ง
อาจุเอาเงินค่าจากมันมา เช้าพันแล้วก็ของไอ้ต้า กินนั่นตอนแรกนั่นแล้วฮะ
นั่งลงไว้นั่งลงค่ะมันยังบ่อื้อนะมันยังบ่ออกเอานั่งลง
จ่ายเงินกันเซล
เอาไปติดหนี้แล้วอ่ะ
เก็บไว้ดูแล้ว กินก็กินซื้อก็ซื้อ
ดิน
เอ้ย
ค่าน้ำแล้วนะ
เฮ้ ย
เอาน้ำไปน่ะ
หิบไปไปปลาเชอไปไปปลาเชอไป
อะไร เอามีดมุนไม่พัดลม
ว่าด่าน้ำมาชงตัวช่างน้ำแล้วบอ
เออทลายไอ้ตัวใจบ่
กันไม่ได้จ้ะ
เอาน้ำหนีบ่
เอาน้ำมันแหละ
เอาตกนะเฮ้ย
ห้าพันได้ห้าพันทุกห้าพันนะ
โนโน่ลูกโนโน่
อ้าวมันขึ้นราคาบ่
เออทลายก็ยากเลย
เอากับว่าจะคือสบอนะว่าจะจุ
แล้วเรามาส่งมาจ้ะ
เอายันยันว่าค่าส่งเนาะ
เอาไปนี่
ของจุก
ค่าส่งหาพันบ่
กันการนันการอาจารย์บ้านนี่กับไอ้ต้ากินเขาดอกเราตอนแรง
เรามาส่งเลย แต่ไม่ทานลูกสไลด์ไม่เอา
ลูกไปเบิ่งตุ้นถามแม่ไปลูกไป
เที่ยวไปเที่ยวมาเลยในนี่วันนี้
เอาให้เข้าใจ
ใครได้มาเขียนกอไก่กอควายนั่นนี่ว่าตัดมือนี่
เอาวางลงก่อนหน่อยวางลงก่อน
ตัดมือจามนี่นี่
ลูกกันคือสิเขียนบ่เป็นดอกกอไก่นะ
ใช้ใครมาเป็นสองคนดอกสองคนนั่นแหละ
แต่เบิ่งเลยคือสิแม่นของลูกข่อยบ่อันนี้นะเฮ้ย
ถามมาแล้ว
กันจื้อกันจื้ององัวกับ
สองคนในตาแหละ
แม่นลูกโตกับลูกกันนี่แหละสองคน
จอจอกแล้วเลยเฮ้ย ไอ้ตาไม่เขียนนะมือได้น่ะลูกงองัวกับจอจอกแล้วอย่าคือของลูกข่อย
โอ้โหแล้ววะ
เออ น้องลิ้น
อืม มีผีกระสืออีกไง จะสร้างเฮ็ด
โตะกะติ
เริ่มเวลาแม่ได้แผดได้เตยบัดนี้
ลึกว่า ตะกี้ถึงใส่ไอแพดติ
บ่แล้วน้ำหลังเฮือนน่ะถึงใช้แพ้บัดนี้เริ่มมาชงใช้แล้วบัดนี้
แม่นนั่นแหละติบ่ แม่นลูกตัวเองนั่นแหละ
เบิ่งอย่างขนมปัง
เอาอ้อยมาใส่ ไอ้บัดอยู่บนทางลุงอ่อนกูล่มอยู่บ่
นมนี่จุกเอ้ย โอ้โหฮ้อนออกไปข้างนอกนะ
แดดติ
แค่พิลึกพิลั่ม
แดดบ่โอ้ใช่ป่ะ แดดแห้งวะ
ไปเอามักเองได้เลย
อย่ามักกันคือวันนี้เนาะ
ไอ้เตยไอ้ตาไม่ได้กินได้ได้จืดประมาณ
วันนี้เรามักกัน ละลายในปากแห้งว่ะ
แต่ว่ายันมาชุกแล้วว่ะชุกอยู่ว่ะ มาหาบ่กินนะ
จนเปื่อยบ่
อะไรให้กินกับหอยกองพูนอยู่นี่ผู้รับผิดชอบนะ
บ่ยังบ่ได้จักได้กินอยู่เพื่อนพุ่นเด้
ไปดีเด้อปะดุง
กินอยู่เพื่อนพุ่นเด้
บ่กันกินอยู่หน่อยนึงแต่ว่ามาเห็นก่อน
มาป้ามีนะคอยปากนะตัวนี้ย้อนปากเอง กระพูนก็ซื้อมาถุงเดียวเพราะว่า มันเดือน้ำถุงเดียวก็เลยเอาโลนึงด้วยว่ะบ่เดี๋ยวเอามี
เออ
เนาะ
สั่นบ่ ว่าอยากได้นี่สิดะ
กี่ว่าสิเอามาส่งโลมาส่งตู้
เป็นแม่ค้าก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอยู่เลยเนาะ
เอาเนาะเพื่อสิได้ลองมีสูตรของตัวเองวะ
เอาเพื่อสิได้ลองก็คือนี่แหละนี่น่ะเฮ็ดมาแต่หึงก็มาลองใส่เปลือกมะฮุ่งเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
เพิ่นแนะนำเด้
อ่อนอ่อนก็อ่อนโพดบัด
ก็ดีได้เมื่อวานนี่นะมีอันว่า
บ่ยาก
พอดีพระเจ้าแล้วดิ
เจ้าของสูตรอันมากินมาซื้อนี่สูตรเจ้าเราเจ้าเบิ้งน่ะแล้วก็อ้าวจุโตใส่ลายยักษ์เลยวะ
อืม
ก็เลยเออแม่นอยู่ใส่ลายว่ะ
ใส่ลายใส่ลายก็มักเฮิงเนาะ
ก็แม่นความลาวบัดนี้ติ
เออ
มักเฮิงได้กับมันมีเป็นชีพแบบนี้เด้
อืม
เพิ่นบ่ให้มักหึงบ่
มันมันแบบว่า
เพิ่นว่าประมาณสามนาทีแต่ใส่สี่ห้ากาบพอสินะ
มันต้องเอ็นเอ็นแบบคือ
ใส่ใส่เบิดหมากติ
ไม่เอาใส่ลาย
เฮางานบุญงานดองเนาะมันได้หลายเพิ่นมักหั่นเด้
อืม
เฮาจะได้
ฉันได้เป็นหมอรัดนะ
เฮาจะได้ต้มแบบว่ามันเปื่อยไว้มันจะได้ทันกัน
เบิดหมากติ
อันนี้โด
ได้ผลน่ะดีเนาะ
ด
ได้ผลน่ะดีเสีย
ได้ผลดีๆเลย อ้าว กันเล่าให้เพื่อนกันเล่า กันเล่าให้เพื่อนฟังมาตอนกันไปรับหมอเชอร์อยู่เงี้ยนั่นได้กินจามกับว่าหลอกหลอนกู หัวอะไรก็ง่ายเลยฉันบอกมันสิได้ไง
พอยังไปกายแล้วฮึจะมากันตื่น
กุ้ม
กายเป็น
จนหลอก
แล้วก็
ไปก็
กำลังเรียกเขาเงี้ยน่ะกุ้มแล้วก็ตายแล้ว
จนหลอกร้อน
ยังนำมาอยู่สิเลย
มาหลอกหลอนนะพี่
จามขายมาแต่เฮิงกายังเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอยู่
ไปโทรมา
ป่านนี้
ของไผ
กินหอมยังว่างไว้ตาวะ
เนาะหอมยังยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
เฮ้ยมาหลอกหลอนนะพี่เลยปะ กินหอมแล้วมันหมักนั่นจะหันใจอันตา
หอมยังลูกหมองนาว
โทษว่าเนาะ
ไปดินอันนั้นน่ะลูกบ่ ให้ตามเต็งซื้อประตูกิน
เบิ่งเด้อ ต้มปลาไว้นะฮะ
อืมแล้วนอกมานั่งกิน
เอาปลามาเนาะมาว่า
ต้มนะบ่เอาลงนะบ่
เอาลงแล้ว
อืมเบิ่ง
ประตูสิมาดิดน้ำ
ข้างหันแล้วเดี๋ยวเรามาจากนั้น
ก็เลยเอาปลามา
ภาคยังมึง
มันมันอันมันก็คือออกมาหลายแก้วแท้
ป่นมาแจ่วสู่เรากิน
บ่ได้กินก็ได้
เอาบักนั่นมาเอาออกมาไม่เตอกันก็ออกมาป้าไว้
เนี่ยเอาไว้
เอาเข้าไปจ้า
เมื่อน่ะบ่
เอาไว้อันว่าสิให้ลุงกับป้าวานนี่น่ะลืมแล้วไว้เราจนออกไปนอกวาน
คือบ่เห็น
น้องบานคือเก่าดิ
อันนี้จังใคร
เอาหวานแล้ว
เมื่อวานนี่กันดูดบาท
แน่ที่เตะ
ของเนี่ยจะดูดพื้นมันว่ามันทันได้เปื่อย
นึงน้ำมันจอยอยู่หวาน
อันนี้นี่คือสีงามแท้มันเนี่ยนะ
อ้าวเพิ่นให้พันม่วงกับมันไข่สีไข่ก็มีแล้วเออไข่ก็มีดอกตัวเฮ็ดเป็นอยู่บ่วะ
สูตรเดียวกันอยู่แล้วหันติ
แต่ว่าพื้นมาเฮ็ดทั้งสองสูตรแหน่สิเป็นบ่
เห็นว่านี่ ชิมจนเบิดบ่
เอาว่านี่ก็เดือสองถุงป้าไปหลังตู้ก่อนข่อยก็โทรมาข่อยว่าสิโทรมาอีกข่อยลืมว่ามาเอาแม่กินในมือป่ะ อันขนมอยู่
ชิมจนอ้วน ผู้ชิมก็ได้
เอาตาม กินหมูทอดดิ
ชิมขนมทอดจนอ้วน อันนี้ก็แม่อินเตอร์เฮ็ด
จะตั้งจุดนะ
สร้างเป็น
เย้
มาวันนี้สร้างเป็นสร้างเฮ็ด
ข่อยบอกว่ามันม่วงบ่ต้องอะไรนี่มันก็มีอยู่อ่ะเพิ่นจังซี่
เออเอาตัวนี้ไป
จักโลเท่าไหร่โลละสามโลหกสิบมันบ่จอย อ่ะ
หกสิบบ่นี่
เออ
บ้านเฮาหักมานั่นจ้ะ
โอ้ได้อยู่บ่เนาะ มีคนซื้ออยู่บ่เมื่อวานนี่
บ่ซื้อเขามาได้ค่ามันเพิ่นกลัวหกสิบพันค่าแป้งอีก
มันรอดแล้ว
เนาะ
สรุปแล้วทุนมันประมาณสองแสนนะเนาะ ขายมันฮอดสองแสนเลยจอย
เอาว่าตอนนี้
ได้บ่ได้แด้ติบ
สองแสนนี่ได้ถึกเลยนี่จักแป้งจักมันจักกะทิ
ได้อยู่ได้กินแล้วติ
จักน้ำตาลอีก
ก็ได้กินนั่นแหละ
เริ่มอยู่ยากแล้วบาด
ได้กินนี่แหละวะ
ได้กินกับเฮาก็กินหลายโพดวะ
ที่ได้ยังกะบ่
อันนี้มันพาก็เห็นมันเที่ยวแล้วเขายังชื่อนี่คันว่าบ่ชื่นบ่ชื่อหรอก
เป็นเศษติ
ไปบ่อยนายนั่นว่าว่ามือเราว่าว่ามาซื้อมันเผาใหม่ๆอันนั่นได้ใหม่พระอยากได้มันบ่เหี่ยวมันบ่หวาน
ลอกเบิดบ่นี่เฮ็ดในหนึ่งเนาะ เฮ็ดเครื่องหนึ่งก่อนเนาะ หรือว่าจะเฮ็ดเบิดบ่ใช้เจ้าของมันเลย
เอาไว้ก่อนป้าเอ้ยทีละหน่อย
ใจเย็นเฮ็ดได้ติเฮ็ดเบิดได้กินเบิดพอแห้งแล้ว กินหลายแล้ว
ลอกสีเดะน้ำสีนี่มันลายเลย
เออสิเด้นะแม่ป้าสิเด้ทั้งลุ่ม
เอาบ่ได้สิเฮ็ดไปคนละอันได้
เออคนอ่านในทางเจ้าลอกนี่ลายเกินไปแล้ว
คนอ่านได้จังว่านั่นมันลายแล้ว นี่เดะ
เนี่ยจะได้เราก็เห็นนี่เราก็เช็ดทับทิมกรอบอีกแล้วนี่ เนี่ยเออกระเทียมก็ว่านักนางว่า อันนี้นะอยู่ไทยแหละเพิ่นเอิ้นมันแก้วเหรอวะแต่ว่านั่นเฮาน่ะเอิ้นมันแก้วตัวนั้น
อืม
ไทยไทยเอิ้นไม่เอา
อันนั้นอันนั้น อันเขาเอิ้นมันเผา
มันเท่าว่ะเออ
มาเลย
ไปชู
ตู้เลย
อ่
มา
เออมาแล้วมาแล้ว
า มาแล้ว
ประตูมาเลยสบายดีสบายดี
เอาประท่าน
ตู้ใหญ่มา
แซวเลย
อันแก้มจามพอจำดิกับแก้มพอจำดิ
เอาเลย มาแล้วจ้ะ
เริ่มเที่ยวอะ
คือน้อยคือเอาหัวน้อยแท้
ปัง ปังเบิ่งให้ได้จอยมันขับเป็นได้บ่
เอาอยู่ ตู้มาตู้มา เออดีไรก็มาเด่นมาแม่มาแม่ก็มาตู้มากันเลยเต้นมาเลย
ไปแม่ไปสบายดีประตูแม่ไม่อ้ายเอ้ยสบายดีแหละ
แม่ว่าเด่นมาตอนเราได้เล่นญาติไหน
เจ้ากลางเขาแน่เขาหนึ่งขีดินนั่นน่ะ
กินใช่ติ ถ้าได้เจ็บปลาใช่ไปให้เจ็บเจ็บปลาชูเรากิน
ไปโรจุ
ทำเมื่อยก่อน
เออมียังอยู่ว่าเบียร์นะเฮ้ยกันว่าจะเอาเบียร์เข้ามาแต่มันนัก นี่ว่าถาพรเจอมากกับน้ำ
ก็จะเอาน้ำตัวนี้แพ็คหนึ่งน้ำใช้คารา
เพื่อเรามาสิ
แพ็คเดียว
สั่งพวกกันมาวันจันทร์เลย
ใช้ตู้เด้ใช้ตู้เด้ใช้ตู้ได้ละไปเบิ่งยังไงสบายดีตู้ยังไงเฮ้ย
ว่าแล้วเนาะเอามาแต่วันจันทร์ ไปโจ้งไปเล่าเงินบ่
ตู้ได้ยังมาให้นะ
อันเขามาแต่เว้นเดี๋ยวสิบอกเขาเอาเบียร์ไปเอาน้ำ
ไปเบิ่งยังไงตู้ได้ยังมาให้นะ เช็ดเช็ด
จ้ากันจ้ากันจ้าตู้กัน
จ้ากันลูกจ้าตู้นะ
อย่าอย่า
จ้าตู้นะ
อย่า
เอาเปิดพี่ออนจ้ะ
สบายดี
ตัวป่าใส่
เอาหายหัว
อ๋ออ๋อ
สบายดีตู้เลย
สบายดีเด้น่ะ
อ่ะ
จามแก้มแบกกำลังเฮ็ดอยู่ตู้เอ้ย
เนาะขาจังน้อยดิทำไมกันวะอ้ามันยังได้สูงงามไม่ใช้ปึงบับปึง
ว่าเพิ่นเอาให้ได้อยู่
โอ้เฮ้ย
บับอยู่
จ้า
ผมพอดีดอกตู้มาพี่
ราคาเป็นล้านเพิ่นน่ะเพิ่นบ่พอดีเพิ่นได้เพิ่นเอาให้นี่ก็ได้
เบิ่งไง ไปเอาให้
อาชีพ
นี่
เอ
อ่า
อ
มันใหญ่ได้เพิ่นจะเอาให้คำมันใหญ่คำมันใหญ่ก็บ่ได้หรอก
เออเบิ้งไงราคาเป็นล้านนะ
เอาเคยต่างประเทศดิ
สี่สิบแปดดอล
อ่าหลายเติบ
อ๋อตัว
สิแม่นบ่จ๊ะ
ได้ของเพลงได้เลย
สี่โปรแปดได้ปะ ของมาจากนอกวะต่างประเทศวะ
ดึกแท้ ของมาจากนอก
เห็นบ่กระป๋องกระเป๋าเพิ่น
จากต่างประเทศ
ห้าห้าสิบดอลกับล้านหนึ่ง
วันนี้เท่าไหร่สี่สิบแปด
สี่สิบแปดกับนั่นแหละประมาณล้านนั่นแหละ
เก้าหาสิบติ สองหลอดหนึ่งติ
อืม
นี่ก็มาแต่
แล้วใส่บรมสิประตู
ต่างประเทศ
อเมริกาบ่ได้นี่ก็
มี
หมวก
เออ
การจ้ะ
โอ้
ตายแล้วมะ
ราคา ราคาห้าหกแสนบ่ได้นี่
สรุปมาอวดของแพงบ่ดิ
โอ้ยเป็นล้าน
เออ
อ๋อตัว
มาแต่เทื่อแล้ว
มาแต่ใช้ไพ่ออกมาได้ได้มาจากอันมีโกงมีกาแท้
เอ้า กระหมวกอ่ะ
เอาป้ายยังมาออกว่ามันเนี่ยกูว่าจะกาปากกาได้นี่มันก็อ้าวที่พูดตรงนี้ สีกาออกที่พูด
ยันกาท่านได้ออกนี่แหละตีดิน
เนาะอยู่
ยันกาท่านได้ออกนี่แหละ
อันนี้ก็เล่าให้น้ำกันบ่นี่กะ
บ่แล้วเที่ยวลูกอินเอาให้
เออหานึก
อันนี้
เออ
ว่ากาน้ำกันนะ
เราถือมาแต่ก่อนพูดนี่เนาะ
อืม
บอกกับมาจากไผสิได้คือได้จากมาริโกริกาแท้สิ
ได้ลบเลย
อันนี้มันใหญ่แล้วใส่บ่ได้ติ
อืม
ส่วนลายนะอันใส่เมืองนอกเพิ่นน่ะอยากอยากใหญ่เลยสมมุติว่าเฮาใส่ใส่ L นี่เฮาต้องสั่งใส่ S
อืม
อืม
ใช่ใช่ว่าพอดีป่ะ
ที่แม่นนะผู้โชคดีแน่เนาะคันว่าใส่ใส่
ไม่ใช่แล้ว
L แล้วใส่ใส่
ยังไม่ได้ใส่แล้วว่ะเรา
S
มา
ก็
ไม่ใช่ใช่เลย
ดิแท้ของเรา
สิได้อยู่แล้วประตูน่ะ
แท้ก็ได้หั่นแหละวะ
เป็นยังไงอยู่แล้วตามเบิ่ง
เออใหญ่
บ่
อ่านว่ามันชุดแล้วนี่
พอดีได้
มันเป็นกางเกงมันเป็นกางเกง
ใช่ต้องปลูกผัก
ลงมา
บอมเนาะ
พอดีได้อตู้เอ้ยบ่ใหญ่ดอก
ว่าเราใส่ต้องปลูกผัก
เขาขายาวซื้อ
เอ้า
ไปงานหันงานนี่
เราสั่งแต่ในผักวะ
บ่บัดขึ้น
ก็ได้อยู่ดอก
บัดขึ้นนั่นแหละเออมันก็สิลงประมาณนั่นแหละ
ได้แต่ในผักกะว่าต้องปลูกผัก
กับส่งผู้บ่าวอะ
ประมาณนี้แล้วส่งไปกับอยู่
บ่บัดใส่แล้วมันบ่ได้ช้ำใส่ดินเจ้านี่
เออแม่นแล้วชีวิตจริงแม่น
พอดีได้อตู้เอ้ย
เอาแพ้มาให้เราหน่อยจอย
พอดีอยู่
แท้
นั่นนั่งเก้าอี้ค่ะ
กับบ่มีว่าพอดีดอก
นั่งเก้าอี้ค่ะใช้ชอกกันนะจุ๊ก
ให้ป้ากับเพื่อนนะ
ใช้กับใช้ใช้ไปอันกันไว้นะตัวเองเอาไว้
บอบอในตู้
ขี่รถไปหืดพื้นไป
ทำไงกันทำไงกันตู้เอ้ยต้มปลาแก้ว
จ้า ต้มปลาแจ้แล้วก็หนึ่งผักบ่
หืดไป แม่นหามันลุกได้ทางมาเปียกเปียกคนมีแต่มีมีแต่แนวน้ำเลยโอ้ยจักไปทาง
โอ้ ยว่าหัน
เป็นแนะนำ
มีแต่แนวนะ
ลงก่อน
ไว้ดิ ไปต้อนไหม
มันกัน
สมพักว่าผมจะสงสัยสมพักอยู่กินทวนๆอยู่
ตาย ไว้ชื่อสมผักมาให้กินเยอะ
อ่าขั้นเจ้านี่ของเราน่ะ
น้อยนะ
ขั้นได้กับมานี่
ผมเป็นหอม หอมสุกครับ
หอมสมพระ
ขอบใจขอบใจขอบใจเด้อ
ไปนั่งซะเมื่อย ไปนั่งซะเมื่อยท่า
อู้น้ำแตกบ่นี่
เออจังหวะมันหัวเจ้าเคย
อะไรวะเนี่ยเป็นจุกเป็นจุก
<laughs> เป็นจุกเป็นจุกแล้วอ่ะ
คุณยายเพิ่นเอามา
ของผัก
เบิ้ง อยากรับใหม่กันนี่ล่ะ
เอาใหม่มาต่อยนั่นแหละ
คุณยายได้กระสอบยังมานี่
ว่าน้ำแตกน้ำแตกมา
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
คุณยาย โอ้กินชมพักมานะ ผู้ว่ามันปลูกพักได้เพิ่นเพิ่นให้ปัตเตอร์ซื้อในพักให้อยู่
น้ำจุ่มพักอีกเลยจ้ะ อืมเนาะสะ
แม่นดุแม่นมัน ยังเฮ้ยตัวนี้
แม่นะ
ยังจ่อยปะ <laughs> อิ้วเขาทำจังไหน มันเฮ็ดมันเฮ็ดได้มาอย่างไรเพิ่นเนี่ยแปลกๆนะ
เฮ้ย
อ๋อสมพักไปจากป่าสมพักสมพักหายแต่ทางนี้จังเป็นยานี่
สมพักมันยังคือ คือสีขาวจ้ะ
ตู้มันยังขาวขามสมพักนี่ มันยังขาวขามสมพักนี่
ขาวๆนั่นก็ ของหวาน
โอ้ <laughs> ของหวาน
ของมันก็อยู่ก็สมพักจนเป็นมนุษย์กันเบิด อ่า ของหวานจะเป็นของฉบนี่นะ
ยัง
อันนั้นหอยเบิ่งชงได้นี่
เนาะหอยอีกแล้ว
ว้านี่นะมันให้น้องน้องเตอเพิ่นเฮ็ดขนมอีก
ให้ขนมข้าวปาดติ
มันสำปะหลังว่าคือมันต้นบ้านเฮามันต้นตัวนี้เนาะโอ้อ่อนได้ไปมันต้นนี่นะ
มันต้นอันนี้นะ มันต้นอันนี้ โอ้อันแซ่บๆได้เดียวหนึ่งกิน
งามได้ อ่าเราเห็นเนี่ยนี่เนี่ยเราเห็นมันหวานนะจนเป็นมันสุ่มสุ่มพัก
เออ ปนกัน
นี่นะของนี่นี่
โอ้ยมาอีกแล้วข่อยเมาได้นี่ข่อยกินในมันข่อยเมาได้
เพิ่นเอามาแต่ฝั่งไทยบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นจะปะ
แต่เอ้าเราเอามา ถามแล้วว่าเสีย
อืมหมัก ปักป้าคือมันว่าข่อยกินข่อยเมาเลยในมันน่ะ
อันนั้น เป็นไปเสีย
เอามันมัน มันมันน่ะกินวินหัวโอ้ยจะอิ่มพุ่นแล้วเนาะ
กินนายไปจ้ะ อ่านโอ้ยวัดพื้น
แม่นไปเลยบ่น่ะ
เออแม่มาเลย
อ้า เป็นกระโสบ เนาะ
อันนั้นอะไรป่ะเจ้าต้มไปชุกไปจ้าเลยอะ
บ่ปลาเตอร์ต้มมื้อนั้นก็มันก็ได้
มาง่วงกินเด้อ
เดี๋ยวเขาจะไปลอกมันแนวหนึ่งกินเนาะ
เอา เอานี่ไว้นี่
หนึ่งมันนี่กินนะแซ่บเลย
เออเออเรื่องมันกิน ของน้องชุกต้องกินอันนี้ไปไว้วันทาน
มันต้นครับมันแม่นมันสับปะหลัง คันมันสับปะหลังอ่ะบ่กินคันกินใส่นั่นเอา
มันบ่แซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บ
เฮ้ย
ทางนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะต้มปลาเนาะปลาที่เอามาแต่เฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาต้มซุปตู้เจียวซุปตู้กินเนาะ กำลัง กำลังต้มให้น้าเสมอกันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปไปเขาไปเฮ็ดทางนี่คือเก่า เอ้ยสองว่าสองชายดินดินชายไม่รัด บ่ เดี๋ยวมันเจอตรงแน่ลูกนี่ เจ้าเจ้าจะชาไปทางนั้นเด้อเตอเด้อมันลงไปทางเฮือนเพิ่นลูกเด้อ เอ้าปฏิเบอร์เดียวอยู่อ่ะ <laughs> ว้ายที่เบอร์อยู่ไผนี่ของป้าบ่มันเกิดป้าบ่มื้อนี้ มาซะเอามาเอาเค้กมาให้เป้า ฮะไม่ ว่าดอกว่าดอก
เจ็บตีนเลยเอามือขั้น
เจ็บตีนแท้
เอาถั่วมาอีกทางหลังเธอนะ
ทำเจ็บตีน
ได้ได้ก็ได้
ทำไมเจ็บตีนแซ่บอยู่ดอกประตูว่า
ไอ้มันกินอยู่พอมาบัตเตอร์เมื่อนั้นบัตเตอร์อีกไปแบบมันเบิดแดก
กินยังนะ
อันสมพัก
สมพักเนี้ยกะบอกกันกระชวนอยู่เช้านี่ สมพักกับต้มหอยนะอ้ายวะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยาก
ผักรวม
ยังบ่อยากดิ
เพิ่นยังบ่อยาก
ผักกาดผักบัวผักเทียม
โอ้ยผักรวม มีสมผักรวมอีก
ส่วนที่เช้านี่ไม่ได้ใส่กันขั้นพักบัวต่างหาก
สมฮอดอันมีฮอดสมผักรวมจุกเอ้ยประตูเฮ็ดน่ะ หอยได้อเฮ้ยมึงนี่
หอยอีกแล้วบ่
หอยอีกแล้วบอกให้จุกนะเมืองงุมนะประตูรอดว่ะมักคือหยังนี่ มางุมนะประตูเด้อ
รวมก็ได้แช่แล้วซื้อคืนแล้ว
โอ้ยต้มเลยมื้อเช้านี่เนาะยังอยู่บ่เรียนกินเบิดเลย
มันหา
นี่น้ำปลาซีน่ะ
บ่ได้เลือกได้หยังมาแล้วพูดเอาพูดเอาฝึกใส่ฝึกใส่เลยมันหน่อยมันใหญ่ถึงมันแล้ว
มันยังคือหูดเอา
อ้ำอยู่ไหม
มันอยู่ใหม่เนาะ
อืม
งูหมาน้ำตัวพมนั่นก็
อย่าว่าคือหูดเอาหูดเอาว่ะ
ไงครับตุ้ยครับ
เฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ย มาเฮ้ย จะไปลอกอันนี้ให้นั่นกันเอ้ยเฮ้ยอ้วนไปลงไปหาประตูในเรื่องเลย ไปกินน้ำตู้ไป
ตู้ได้ยังลูกมา
เออเฮ้ยไปเอามันนั่นมาลอกก่อนเด้อมันต้นได้
หากำอยู่นะ
มันหมดเวลาแล้ว
เอามันต้นมาลอกก่อนมันจังมาหนึ่งเลย อันนั้นให้แม่เจอเพิ่นเฮ็ด ขนมเนาะ มันต้นมันบ่แม่นมันสับปะหลักได้เตอมันต้นได้ เนาะประตูได้มาพี่น้องเอ้ยของฝากของต้อนโอ้ย จังแม่นเพิ่นดุเพิ่นมันมีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะสมพักสมหยะอึดแนวกิน อ้าวมาดิดดินชาอีกแล้วจุกเอ้ย จุกกระโดยนี่มาดิดดินชาอีกแล้วนี่นะ ไป อ่ะไปไปใส่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวอันไปลอกอันนี้มาหนึ่งชุบตู้กินอีกก้อนเนาะมันต้นอ่อนๆเลยคือพี่น้องเลย เอาพบพอกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็มาซุ่มแซวกันทั้งเฮือนแม่น้องเชิญมาซอยแม่อินเตอร์เพิ่นเฮ็ดจามคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ใส่
ใช้ใช้เพื่อไปเลย สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลย